มองหน้าฉันทำไม รู้จักกันเหรอ
ก็ต้องมองสิ เธอแซงคิวฉันอยู่นะ
ก็แล้วจะทำไมอ่ะ ไม่เห็นเหรอว่าฉันท้องอยู่ ฉันรีบซื้อแล้วจะรีบไป
นี่ คิดว่าท้องแล้วจะทำอะไรก็ได้หรือไง
นี่แม่ค้า ทำไมน่องไก่มันเล็กนิดเดียวแบบนี้เนี่ย แถมไม่พอ ไม่อีกต่างหาก ขายสามสิบห้าบาทเหรอ เฮ้ย โคตรแพงอ่ะ จะไปซื้อที่อื่นดีกว่า แค่ยี่สิบเอง
ลูกค้าคะ
อะไรเนี่ย หยิบแล้วก็ไม่เอา มือไปเปื้อนอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ ฉันไม่เอาชิ้นนี้นะคะแม่คะ แย่จริงๆเลยอะที่คีบก็มีให้แท้ๆ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าคีบไก่ชิ้นอื่นได้เลยนะ ชิ้นที่ลูกค้าเมื่อกี้ใช้มือเปล่าหยิบอะฉันไม่ขายให้ลูกค้าคนอื่นกินแน่นอนค่ะ
ฉันสงสารแม่ค้านะคะ แต่จะให้ฉันซื้อชิ้นนี้ต่อก็
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ ช่างเขาเถอะ
แม่ค้า ผมขอซื้อไก่ชิ้นนั้นได้ไหมครับ
ชิ้นนี้เหรอ ฉันคงขายให้ไม่ได้หรอก เมื่อกี้มีลูกค้าเขาใช้มือเปล่าจับไปแล้วอ่ะ ยังไงฉันก็ต้องเอาไปทิ้ง
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมมีเงินติดตัวอยู่แค่ยี่สิบบาทเอง ถ้าแม่ค้าจะเอาทิ้ง ผมก็เสียดาย ขายให้ผมเถอะนะครับ
อืม ได้สิ
แหม ใจดีจังเลยนะแม่คะ แต่จะขายจะอะไรให้กันนี่ก็อย่ามาแซงคิวฉันละกัน ฉันมาก่อนอะ ฉันเอาชิ้นนี้ค่ะ ข้าวเหนียวด้วยหนึ่งห่อนะ เป็นเท่าไหร่อ่ะ
ทั้งหมดสี่สิบบาทจ้ะ ส่วนคุณรอก่อนนะ นี่จ้ะ
นานจังเลยนะ
ขอบใจนะจ๊ะ แล้วว่าแต่ คุณจะซื้อไก่ทอดชิ้นนี้จริงๆหรอ คนอื่นเขาจับไปแล้วนะคุณ
ไม่เป็นไรจริงๆครับ ผมกินได้
อืม งั้น เอาไปสิ ฉันให้ฟรี ไม่คิดเงินหรอกจ้ะ เพราะยังไงไก่ทอดชิ้นเนี้ย ฉันก็ต้องเอาไปทิ้งอยู่แล้ว เอาไปขายต่อให้คนอื่นเขาไม่ได้หรอก
จริงเหรอครับ
จริงสิ นี่ แต่ถ้าวันไหนที่คุณไม่มีเงิน คุณมาขอไก่ทอดที่ร้านฉันฟรีได้เลยนะ
ขอบคุณมากเลยครับ แต่วันหลังผมคงไม่ได้มาแถวนี้แล้วอะครับ
อ้าว ทำไมล่ะ
คือว่าผมกำลังจะเดินกลับบ้านนะครับ
เดินกลับบ้าน นี่อย่าบอกนะว่าคุณจะเดินกลับบ้านทั้งอย่างนี้เลยอะ
ใช่ครับ
แล้วบ้านคุณอยู่ไกลไหมล่ะ ทำไมถึงเดินกลับ
อยู่พิษโลกครับ
ฮะ พิษณุโลก คุณ นี่มันเชียงใหม่นะ กว่าจะเดินกลับถึงบ้าน ต้องใช้เวลากี่วันกี่เดือนเนี่ย ทำไมคุณถึงไม่ซื้อตั๋วรถกลับบ้านเอาล่ะ
ผมไม่มีเงินซื้อตั๋วหรอกครับ ก็อย่างที่เห็นน่ะ ผมมีเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาทเองอะ
งั้นเอาอย่างนี้สิ นี่ เงินห้าร้อย เอาไว้ซื้อตั๋วรถกลับบ้านนะ ส่วนนี้อีกหนึ่งร้อย เอาไว้ซื้อของกินระหว่างทาง เผื่อว่าคุณหิวน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ค้า แค่แม่ค้าให้ไก่ทอดผมฟรีอะ แค่นี้ผมก็เกรงใจจะแย่แล้วครับ
รับไว้เถอะนะ ฉันเต็มใจให้นะ ถ้าคุณไม่รับเงินนี้ไว้อ่ะ ฉันคงเสียน้ำใจแย่เลย
ได้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงเลย
ฉันขอให้คุณเดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
ตอนนี้พออิ่มไหมน่ะ เอาข้าวเหนียวไปด้วย จะได้กินเยอะๆ
ผมไปก่อนนะครับ
จ้า โชคดีนะจ๊ะ ไก่ทอดไหมจ๊ะ ไก่ทอดจ้า ชิ้นละสามสิบห้าบาทเองนะ ใกล้หมดแล้วนะจ๊ะ อานี่ฉันให้ฟรี ถ้าพรุ่งนี้หิวก็มาที่ร้านฉันอีกได้เลยนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ไก่ทอดไหมจ้าชิ้นละสามสิบห้าจ้า ไก่ทอดจ้า
นี่เข็ม เฮียมาเก็บค่าเช่าที่ค้างมาสามเดือนแล้วเมื่อไหร่จะจ่าย
เฮีย ฉันขอโทษนะจ๊ะเฮีย คือช่วงเนี้ยฉันไม่มีจริงๆ แม่ฉันป่วยเข้าโรงพยาบาล ต้องหาเงินรักษามาเป็นแสนๆนะจ๊ะ ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะคืนเงินเฮียทุกบาททุกสตางค์เลย แต่ว่าตอนนี้ฉันหาเงินไม่ทันนะเฮีย ขอเลื่อนจ่ายเป็นเดือนหน้าทั้งหมดได้ไหมจ๊ะ
ฮะ เดือนหน้าอีกแล้วเหรอ เดือนที่แล้วก็บอกว่าเดือดร้อน แม่แกมันจะเป็นจะตายมันเกี่ยวกับผมไหม ถ้าภายในเดือนเนี้ยหาเงินมาจ่ายให้ไม่ได้อะเก็บข้าวเก็บของแล้วออกไปเลย
เฮีย เฮียฉันขอล่ะ เฮีย เฮีย
แม่ค้าครับ ผมเอาน่องไก่หนึ่งน่องครับ
ได้จ้ะ เอาน่องนี้นะ
ครับ
สามสิบห้าบาทจ้ะ
ผมขอโอนจ่ายนะครับ
อ๋อ โอนตามเบอร์นี้เลยนะ
ผมโอนให้แล้วครับ
คุณ โอนเงินให้ฉันผิดหรือเปล่า น่องไก่อ่ะมันชิ้นละสามสิบห้าบาทเองนะ แต่ไหนคุณโอนมาให้ฉันตั้งห้าแสนบาทล่ะ มาเดี๋ยวฉันรีบโอนเงินคืนเลย
ไม่ต้องหรอกครับ ผมโอนให้ไม่ผิดหรอก เงินเนี้ย ถือว่าเป็นค่าไก่และค่ารถเมื่อหลายปีก่อน
เอาไปสิ ฉันให้ฟรี
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ วันนี้ผมเอามาคืนให้แล้วนะครับ
แต่ว่ามันจะดีเหรอจ๊ะ ฉันว่าเงินตั้งห้าแสนอะมันมากเกินไปนะ ตอนนั้นฉันช่วยคุณแค่ไม่กี่ร้อยเอง
รับไว้เถอะครับ ถ้าผมไม่ได้เงินคุณในวันนั้นอ่ะ อาจจะไม่มีผมในวันนี้ คุณเป็นคนดี ผมก็แค่อยากตอบแทนนะครับ
แต่ว่า
รับไว้เถอะครับ เอาเงินเนี้ยไปรักษาแม่และจ่ายค่าเช่าที่ ไก่ทอดร้านคุณอ่ะก็อร่อย และตัวคุณเองอ่ะคุณรู้จักแบ่งปันให้กับคนอื่น แม่ค้าดีๆแบบเนี้ย ควรได้รับสิ่งดีๆตอบแทน
ฉันขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้คุณน่ะ แม่ฉันต้องแย่แน่ๆเลย ขอบคุณจ้ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมยินดีช่วยเหลือ
เอาไปเพิ่มไหม
เอาเท่านี้ก็ได้ครับ ไปแล้วครับ
จ้า
อย่างนี้เราสองคนน่ะแจ้งตำรวจจับคุณเลย
ใช่
เอ้า ได้ไงอะแค่เรื่องเล็กน้อยเองนะ ไม่เห็นต้องทำเป็นเรื่องใหญ่เลย
คุณคิดแบบนี้เหรอรู้ไหมทำแบบเนี้ยมันเข้าข่ายหมิ่นประมาทนะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกวาเพลงนี้ดังจริงๆเลยนะเนี่ย วาจา นี่
หืม
คิดอะไรอยู่ ทำไมถึงมากวาดเศษใบไม้หน้าบ้านแต่เช้าเลย ปกติไม่เห็นทำงานบ้านนะ
ก็เนี่ยใบไม้มันร่วงเต็มพื้นเลยอ่ะก็เลยต้องกวาดอ่ะเออแล้วนี่วันนี้เขมไม่ไปทำงานเหรอ
อืมก็วันนี้มันเป็นวันหยุด ก็เลยแวะมาหา นี่ วันนี้มีเรื่องจะมาเมาส์จำหนึ่งได้ไหมที่อยู่ใกล้บ้านวาหลังคาสีน้ำเงินอะ
อ๋อจำได้จำได้ทำไม
ก็ชาวบ้านอะเขาลือกันให้แซ่นเลยนะ ว่ามันอะเอาผู้หญิงแก่รุ่นราวคราวเดียวกับแม่มาทำเมีย สงสัยอะผู้หญิงคนนั้นต้องรวยแน่ๆเลย มรดกก็คงจะเยอะละสิท่ามันก็เลยไปเกาะเขากินอะ
หรอนี่ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าหนึ่งเขาจะเอารุ่นแม่มาทำเมีย
อืม ก็จริงนะสิ ฉันน่าจะพูดเล่นทำไมล่ะ ก็อย่างว่าเนาะ สมัยเนี้ย ชอบรักสบาย ชอบแปลกๆใหม่ๆอ่ะ ถ้าเกิดมันเอาผู้หญิงสาวๆสวยๆมาทำเมียใช่ปะ มันก็ต้องเสียเงินค่าเลี้ยงดูค่านั่นค่านี่ แต่ถ้าเอาเมียแก่มาทำเมีย ก็สบายไปทั้งชาติเลยนะ รักต่างวัยไงวะ
อืมนี่ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าหนึ่งเขาจะเป็นคนแบบนี้อะ
ก็อย่างว่าเนาะ คนเราอ่ะ ดูแค่ภายนอกไม่ได้ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าภายในจิตใจเขากำลังคิดอะไรอยู่
อืมก็ขอบใจนะที่เขมมาเล่าสู่กันฟังอ่ะ
เออ เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีก เออ ฉันมีธุระเดี๋ยวไปก่อนนะ
โอเค
หนึ่งมันก็แปลกเนาะ อ้าวหนึ่งจ้าไปไหนมาหรอ
ก็ไปกินข้าวมาที่หน้าปากซอยเนี่ยกำลังจะกลับบ้าน
ดีเลย พอดีว่าฉันมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังน่ะ แต่หนึ่งไม่ต้องไปบอกใครหรอกนะ จำน้องวาได้ไหมที่อยู่บ้านใกล้กับหนึ่งอะซอยที่สองบ้านหลังที่สาม
อืม จำได้แต่เราไม่ค่อยสนิทนะมีอะไรเหรอ
ดีแล้วไม่ต้องไปสนิทกับมันหรอกก็วานี่นะมันชอบขอยืมเงินคนอื่นเขาไปทั่วเลยนะยืมอย่างเดียวไม่พอไม่คืนเงินเขาด้วยอะ อันตรายมากๆเลย แล้วเนี่ยยิ่งหนึ่งอยู่บ้านใกล้กับวาด้วย หนึ่งก็ระวังตัวดีๆแล้วกันไม่แน่นะสักวันอ่ะมันอาจจะมาขอยืมเงินหนึ่งก็ได้
อืมจริงเหรอเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ยแต่ขอบคุณเข็มนะที่บอกอะไม่งั้นเราสนิทไปอะมีหวังโดนยืมเงินแน่เลยอะ
อืมก็ไม่เป็นไรหรอก ฉันเนี่ยก็หวังดีกับทุกๆคนก็เลยมาเตือน
ขอบคุณมากนะ
อ๊ะมีธุระพอดีอ่ะเดี๋ยวไปก่อนนะจ๊ะ
อืม
เออนี่คุณหนึ่งหรือเปล่าครับ
ใช่มีอะไรครับ
พอดีว่าผมอยากถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมอะ
เรื่องอะไรอ่ะถ้าจะยืมเงินอ่ะผมไม่มีให้หรอกนะ
อ้าวผมไม่ได้จะยืมเงินคือเดี๋ยวนี้คุณเลิกกับแฟนเก่าแล้วไปเอาเมียแก่แล้วเหรอครับ
คุณเอาอะไรมาพูดคนที่คุณว่าถึงอ่ะนั่นคือป้าของผมนะลูกสาวแกไปเที่ยวต่างประเทศก็เลยฝากผมดูแล ส่วนเรื่องแฟนของผมอ่ะยังไม่ได้เลิกกันสักหน่อย
อ้าวแล้วเข็มไปเอาข่าวจากไหนมาพูดให้ผมฟังเนี่ย
ไม่รู้แต่แล้วคุณล่ะทำไมยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืน
เดี๋ยวก่อนผมยังไม่เคยยืมเงินใครเลยนะมีแต่คนอื่นมายืมผมจนทุกวันนี้ผมยังไม่ได้เงินคืนเลย แล้วคุณไปฟังมาจากใครเนี่ย
ก็เข็มน่ะสิที่เป็นคนบอกผมว่าคุณน่ะชอบไปยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืน
เข็มเนี่ยนะแสดงว่าเราสองคนโดนเข็มใส่ไฟแล้วล่ะสิ
อ้าวถ้าอย่างนี้ผมก็เสียหายนะสิผมไม่ยอมหรอกนะคุณรู้จักบ้านเข็มไหม
รู้
เอออย่างนั้นไปกันเลย ทางไหนอะ
ต้องเหมาสละ
ไหน
เออ ว่ากับหนึ่งมาบ้านฉันมีอะไรหรือเปล่า
นี่เข็ม ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ เอาเรื่องที่ไม่เป็นความจริงไปพูดอ่ะ ว่าเราชอบขอยืมเงินคนไปทั่ว
ใช่ แล้วเรื่องของผมด้วยเอาไปพูดได้ไง ว่าผมเลิกกับแฟนแล้วไปเอาคนแก่คุณทำแบบนี้แล้วจะได้อะไร
ก็ไม่รู้อ่ะ ฉันก็ไปได้ยินมาจากคนอื่นเขาอีกที ใครจะไปรู้ล่ะว่าไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องไม่จริง
ทำไมไม่คิดก่อนพูดอ่ะ ไม่รู้ทำไมไม่ถามรู้ไหมผมกับหนึ่งเสียหายมากเนี่ย
โอ้ยเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันไปบ้างสิ หรือ เพราะว่าตอนเนี้ยคนเขาก็รู้กันไปทั่วละ คุณสองคนก็ไปแก้ข่าวเองละกันถ้าให้ฉันพูดคนเดียวอ่ะเขาก็ไม่เชื่อหรอก
พูดง่ายเนาะ อย่างนี้เราสองคนอ่ะแจ้งตำรวจจับคุณเลย
ใช่
เอ้า ได้ไงอ่ะแค่เรื่องเล็กน้อยเองนะไม่เห็นต้องทำเป็นเรื่องใหญ่เลย
คุณคิดแบบนี้เหรอรู้ไหมทำแบบเนี้ยมันเข้าข่ายหมิ่นประมาทนะ ติดคุกหัวโตหนึ่งปีเลยนะแถมยังโดนปรับอีกสองหมื่นอย่างนั้นอ่ะเราไปคุยกันที่โรงพักดีกว่า
เออใจเย็นๆก่อนสิมีอะไรก็ค่อยๆพูดกันพูดฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจฉันเป็นคนปากห้อยปากเสียงอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยว ฉันเนี่ยจะเป็นคนไปบอกทุกคนเองนะว่าเรื่องที่ฉันพูดอะไม่เป็นความจริงเลยไม่เห็นต้องไปโรงพักเลยนะใจเย็นๆก่อน
ก็ได้เราสองคนจะไม่เอาเรื่องแต่อย่าให้เห็นว่าทำแบบนี้อีกนะ
ใช่ อย่าให้เห็นนิสัยแบบนี้อีกนะ
อ๋อจ้าจ้าจ้าโอเคนะ
อืมไปะกลับกันดีกว่า
ขอโทษจ้า ปากเสียจริงๆเลย